ธกส.คาดความต้องการสินค้าจากประเทศคู่ค้าที่เพิ่มขึ้น มาตรการสนับสนุนของรัฐบาลทำให้เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปราคาสินค้าเกษตรส่วนใหญ่ ข้าว น้ำตาลทราย มันสำปะหลัง สุกร โคเนื้อ ข้าวโพดสัตว์เลี้ยง ปาล์มน้ำมัน ยางพาราดิบ มีแนวโน้มปรับราคา เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะคะ นายสมเกียรติ กิมาวหา รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.เปิดเผยว่า ศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรม ธกส.คาดการราคาสินค้าในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป โดยสินค้าเกษตรมีแนวโน้มราคาปรับตัวสูงขึ้น ได้แก่ข้าวเปลือกเจ้าความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ถึง แปดพันสองร้อยเก้า บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง สามจุดหกสี่ เนื่องจากอินเดียผู้ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลก ประสบปัญหาขาดแคลนรถไฟบรรทุกสินค้า ทำให้ไม่สามารถส่งออกข้าวตามคำสั่งซื้อได้ทั้งหมด ประเทศคู่ค้าบางรายจึงเปลี่ยนมาซื้อข้าวจากไทยทดแทน ข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละสามถึง สี่จุดสามศูนย์ นะคะ และข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวราคา แปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาท ถึง เก้าพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อตัน เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดหกเก้า ถึง ห้าจุดเก้าเก้า เนื่องจากภาครัฐดำเนินโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า เพื่อชะลอการขายข้าวที่ออกสู่ตลาดในช่วงที่ผ่านมา ส่งผลให้ราคาข้าวหอมมะลิและข้าวเปลือกเหนียวปรับตัวเพิ่มขึ้น ประกอบกับเงินบาทยังคงอ่อนค่า จึงทำให้ประเทศคู่ค้ามีความสนใจสั่งซื้อข้าวจากไทยเพิ่มขึ้น ขณะที่น้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์กราคาราคา สิบเก้าจุดหนึ่งสอง ถึง สิบเก้าจุดเก้าแปด เซนต์ปอนด์ สิบเก้าจุดเก้าสอง ถึง สิบสี่จุดห้าสี่ บาทต่อกิโล เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งหก ถึง ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง เนื่องจากทิศทางราคาน้ำมันดิบที่ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลดีต่อราคาเอทานอล และอาจจูงใจให้โรงงานน้ำตาลในบราซิลนำอ้อยไปผลิตเอทานอลมากกว่าน้ำตาลทราย อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยกดดันราคาน้ำตาลจากปริมาณผลผลิตอ้อยที่เพิ่มขึ้นทั้งจากอินเดียและไทย ส่วนมันสำปะหลังราคา สองจุดสองเจ็ด ถึง สองจุดสามสี่ บาทต่อกิโล เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดสี่สี่ ถึง สาม จุดห้าสี่ เนื่องจากความต้องการใช้มันสำปะหลังของประเทศคู่ค้าสำคัญโดยเฉพาะจีนยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะที่สุกรราคา เก้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่สี่ บาทต่อกิโล เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดห้าเจ็ด ถึง สองจุดห้าสอง เนื่องจากปริมาณผลผลิตเนื้อสุกรยังคงอยู่ในระดับต่ำ จากปัญหาการระบาดของโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร ประกอบกับรัฐบาลควบคุมการนำเข้าเนื้อสุกรจากต่างประเทศ เพื่อป้องกันการเกิดโรคระบาด เอ เอส เอฟ อย่างไรก็ตาม ภาครัฐได้ออกคำสั่งห้ามกักตุนหรือฉวยโอกาสขึ้นราคาเนื้อสุกรจะถูกดำเนินคดีขั้นสูงสุด ด้านกุ้งขาวแวนนาไมราคา หนึ่งเจ็ดแปดจุดเจ็ดแปด ถึง หนึ่งแปดห้าจุดหนึ่งสอง บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดสี่สี่ ถึง สี่จุดศูนย์หนึ่ง เนื่องจากมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ และการกลับมาเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในแบบ Test and Go อีกครั้งภายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ความต้องการบริโภคกุ้งเพิ่มขึ้น ขณะที่ผลผลิตกุ้งลดลงจากปัญหาต้นทุนอาหารสัตว์ที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้เกษตรกรลดปริมาณการเลี้ยงกุ้ง และโคเนื้อราคา เก้าสิบเก้าจุดสองศูนย์ ถึง หนึ่งศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ถึง หนึ่งจุดแปดห้า เนื่องจากปัญหาเนื้อสุกรราคาสูง และยังไม่สามารถแก้ไขได้ในระยะเวลาอันสั้น ทำให้ราคาเนื้อประเภทอื่นที่เป็นสินค้าบริโภคทดแทนเนื้อสุกร มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้น ประกอบกับการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ความต้องการบริโภคเนื้อโคปรับตัวสูงขึ้น ด้านสินค้าเกษตรที่มีแนวโน้มราคาปรับตัวลดลงได้แก่ข้าวโพดสัตว์เลี้ยง ราคา แปดจุดเจ็ดสอง บาท ถึง แปดจุดเจ็ดเจ็ด บาทต่อกิโล ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดหกแปด เนื่องจากสัญญาราคาส่งมอบข้าวสาลีปรับลดลงจากการขายออกทำกำไร จึงคาดว่าผู้ประกอบการจะนำเข้าข้าวสาลีเพื่อเป็นวัตถุดิบผลิตอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นทดแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่ราคาสูง ส่งผลให้ความต้องการใช้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายในประเทศลดลง ปาล์มน้ำมันราคา แปดจุดหกสี่ ถึง เก้าจุดศูนย์สาม บาทต่อกิโล ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ สิบสามจุดห้าศูนย์ ถึง สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด เนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์ผลผลิตปาล์มน้ำมันรอบใหม่เริ่มทยอยออกสู่ตลาดเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับรัฐบาลตรึงราคาน้ำมันปาล์มเพื่อไม่ให้กระทบต่อราคาน้ำมันปาล์มบรรจุขวด เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ซึ่งผู้ประกอบการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี และยางพาราแผ่นดิบชั้น สาม ราคา ห้าสิบจุดหนึ่งเก้า ถึง ห้าสิ เอ็ดจุดสามหนึ่ง บาทต่อกิโลกรัม ลดลงจากเดือนก่อนร้อยละ หนึ่งจุดแปดสาม ถึง สามจุดเก้าแปด เนื่องจากยางพาราล่วงหน้าตลาดโตเกียวมีแนวโน้มลดลง ราคายางพาราล่วงหน้าตลาดโตเกียวส่วนหนึ่งถูกใช้เพื่อการเก็งกำไร จากการที่นักลงทุนคาดว่าธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาอาจปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อควบคุมภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นมากกว่าเป้าหมายของธนาคารกลางสหรัฐ อย่างไรก็ตามราคายางพารายังเคลื่อนไหวลดลงไม่มาก ราคาน้ำมันดิบที่มีแนวโน้มสูงขึ้นเพราะปริมาณความต้องการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงของโลกจะกลับมาสู่ระดับใกล้เคียงหรือมากกว่าก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบข่าวสารเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ